ใช้ เอ เอช เอ บี เอช เอ เรตินอลวิตามินซี คนนี้เล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนอะค่ะผิวเขาเป็นแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะเขาก็พยายามใช้พวกกลุ่มครีมผลัดเซลล์ผิวรวมทั้งการสครับหน้าด้วย และปรากฏว่ามันยิ่งแย่ลงจนสุดท้ายเธอหยุดใช้ทุกอย่าง สิ่งต่อไปนี้เธออยากจะนำลองทำแบบเธอบ้าง ใช้ผลิตภัณฑ์โฟมล้างหน้าสูตรอ่อนโยนโดยที่ไม่ผสมสารใดๆทั้งสิ้นใช้มอยเจอไรเซอร์อันนี้ต้องเน้นมากๆเลยเพราะจะทำให้ผิวแข็งแรง เลือกให้เหมาะกับสภาพผิวและมีสารที่ช่วยซ่อมแซมผิวด้วย หลังจากนั้นก็รอให้ผิวเรากลับมาแข็งแรง แล้วค่อยมองหา active ingredient ที่แก้ปัญหาให้ตรงจุดเผอิญเขาเลือกที่จะใช้ไนอาซินาไมด์แล้วปรากฏมันทำให้รอยหมองคล้ำเขาดีขึ้น อาการอักเสบของผิวดีขึ้น มาที่เราเนี่ย ถ้าเรามีปัญหาผิวแห้งแสบแดงร้อนให้หยุดใช้ครีมทุกอย่างในการผลัดเซลล์ผิวเช่นกัน พอผิวเราเริ่มแข็งแรงหา active ingredient ที่รักษาโรคที่เราเป็นอยู่ เช่น รักษาสิว รักษารอยหมองคล้ำ พวกฝ้าริ้วรอย กลุ่มของการผลัดเซลล์ผิวอ่ะค่อนข้างจะยาก ถ้าอยากให้พี่เหมียวแนะนำนะ ให้พิมพ์คำว่า ฮะ ว่ายังไงนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ